แม่สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็อยากจะมาบอกท่านผู้ชมนะครับว่าจุดเริ่มต้นของการกำเนิดราชา MPX เนี่ยมันมาจากคลิปนี้นั่นเองนะครับทุกคนนะแล้วผมจะมาเล่น MPX กับไนท์ให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่านี่คือ meta ใหม่ของปืน ArenaBreakout นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับนะก็คือถ้าวัดเนี่ยก็ได้ทุกรุ่นนะครับทุกคนนะแต่ถ้าเกิดว่าไกลๆหรือว่ามุมที่โผล่แค่หัวเนี่ยอาจจะเสียเปรียบนิดหน่อยนะครับไม่นิดอ่ะก็คือแพ้เลยแหละแต่ถ้าเกิดว่าวัดกันเนี่ยคือยังไง MPX เนี่ยก็กินขาดนะครับเพราะว่ามันรูดเนี่ยไม่ถึงหนึ่งวิได้ซ้ำนะครับทุกคนนะ ซึ่งข้อเสียเดียวของ MPX นี่ก็คือมันไม่สามารถยิงหัวยิงเกาะได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราคมพอเนี่ยหรือว่าเรายิงแขนยิงขาจนช่ำแล้วเนี่ยบอกเลยว่าใครก็เอาไม่ลงนะครับดูอย่างคลิปนี้เป็นตัวอย่างนะครับไปเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูนะครับว่ามันโหดสักแค่ไหนนะครับทุกคนนะ
ฉายาพี่ทำไงครับ
ฉายาอะไรราชา MPX อะเหรอครับ <laughs> ไอ้เหี้ยยังยังไม่ได้แบบรับการแต่งตั้งนะแต่งให้ตัวเองก่อน
Five minutes later.
ผมก็ทำคลิปลง TikTok นี่แหละแต่ก่อนอะแล้วก็ stream ไปด้วยอะไรเงี้ยช่วงนั้นผมก็ stream คนดูเคยขึ้นไปสองร้อยมั้ง ช่วงนั้นอะไอช่องเก่าอะ แบบ stream ทีนึงขึ้นคนดูสองร้อยสองร้อยเงี้ยโอ้โห ตอนนั้นโคตรดี
ดีชับละครับ
ตอนนั้นโคตรจะดีอะ ตอนนั้นขยัน stream ด้วยครับเพราะว่ามันทำคลิปสั้นเนี่ยลง TikTok มันทำไม่นาน วันหนึ่งผมทำได้สามสี่คลิปอะ แต่ลงเอ้ยลงลงบ้านลงบ้านแดงปุ๊บคือมันลงมันลงแบบว่าวันหนึ่งผมก็ลงได้แค่แบบ
กัดสลองเล่น เอชสี่
คลิปเดียว บางทีลงทุกวันยังไม่ได้เลยครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ stream ครับบ้านดำก็เลยปล่อย
ติดตามพี่ตั้งแต่ช่องเก่าแล้วครับ
อ่าตั้งแต่โทรศัพท์บีบแต่ stream แล้วก็บีบแต่จอเอ้ยแล้วก็ดับค้าง stream ก็ไปเลยเครื่องค้างไอ้เหี้ยแล้วผมก็มาทำบ้านแดงครับพอทำบ้านแดงก็อ้าวมีคนดูเฉยเลยอะไรเงี้ย ก่อนหน้านี้คนดูก็เยอะกว่านี้ด้วยบ้านแดงอ่ะ
เครื่องเก่าแกรุ่นอะไรครับ
มามี่โปโก เอฟ สาม ครับ แต่ไม่รู้เหมือนกันอุ้ย
เล่นเอแอคท้ายใหม่หน่อย
ได้เลยครับ ได้เลยครับขอบคุณ donate ห้าสิบบาทเลยครับ ผมพยายามลงหกโมงเย็นให้ได้ทุกวันครับ แต่ว่ามันก็ประมาณนั้นอะไม่เกินสองพุธ เชี่ย ตกใจ
ลองใส่ไนท์เท่าไหร่ บอกมาเลย
ว้าย ตายเลยนี่ เฮ้ยตายเลยนี่ทุกคน
Ten seconds later.
ต้องยิงตรงไหนยิงขาครับถ้าเขาถ้าเขายิงกับเราให้เรายิงแขน
อย่าฝืนตัวเอง
สัตว์
Watch this location.
ไอสัตว์ เสียงหลุดมาแล้วแล้วเพื่อนกูหงายท้องเลยเฮ้ยเอ้ย ลั่นๆเลย
Help me!
เฮียเขาให้ลั่นๆเลย
ผมเล่นเกมนี้เพราะพี่เลยครับ
ว้าว ว้าว โอ
ต้องยิง้เข้าที่กลางใจ
มันมากันแล้วมันมาแล้ว
ขอลั่นลั่น
มันมากันแล้วลบสองไปดิ ลั่นไหมไม่รู้ หมดตี้อะดิไหนค่าหัวสามหัวไปดิ ไอ้เหี้ย
กัดเอาจัด
เนี่ย นี่แหละครับเมตา MPX พี่นี่แหละราชาเอ็มพีเอ็กซ์ครับน้องๆ
เยดเอาหมดวะ
Watch this location.
ดูพี่ไว้นะครับ
พี่โคตร
อุ้ย
ระยังปืนเราไหร่มันยิงไกลจัง
เชี่ยเอ้ยเกือบตายกู
ราชา MPX เล่นบ้านดีกว่า ยิงแม่นแค่ไหนเธอก็ไปกับมันอยู่ดี เกือบหลับ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
หมด เอ้า ยังไม่หมดอีกไอ้เหี้ย เหลืออีกตัวนึงเหลืออีกตัวนึง ปั๊มยาปั๊มยาครับ
เอ็ม พี เอ็กซ์ เกลื่อนเซิร์ฟแน่ทีนี้
ไอ้เหี้ยไหนคาหัวอีกตัวเมื่อกี้ไอ้ที่เข้าหน้าเมื่อกี้
อยากรู้ระยะปืน แอดโอเคไมเวโอเจ
เหี้ยมึงโดนยิงไปดิ นี่ไงเข้าหัวไปดิ ไอ้เหี้ยมาดิวะ
เยดเอากัดไม่ลงวะ สุดจัด อยากรู้ระยะปืนทำไมยิงไกลจัง กัดดิวะ
โอ้ยเหี้ยไหนอีกตัว เช็ดแม่ไหนเยอะจัดไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไหนโคตรเยอะเลยสัตว์เอ้ย
แอดโอเคไมเวหกสิบเจ็ด รีบโกยโกยห้าสิบห้า
ไอ้เหี้ย เอ็ม พี เอ็กซ์ กูไม่มีกระสุนไอ้เหี้ยเอ้ย
หมดนี้มีรวย เนี่ยไงถามหาไนท์
เชี่ยแม่งเยอะแบบเยอะเหี้ยเลยตาเนี้ย โอ้ยเหี้ย เอ็ม พี เอ็กซ์ กูไม่มีกระสุน เหี้ยมันไปดึงไหนผมปะวะ ทุกคน ไหนกูไอ้เหี้ย
เขาเดินกันช้ากัด มียันนาทีสุดท้าย
มาดิ ไอ้เหี้ยมาวะ สัตว์
นายตกกี่หัวละ
ไอ้เหี้ย แม่งเยอะไปไหนวะเนี่ย เชี่ยเอ้ย
เอาดี รวยรวย แอดเรียกผมว่าหัวยาวไม่ตก โคตรละนน รวยรวยรวย
โอ้โห แม่งหนีมา save ไหนเฮีย ฮะ
ไม่ต่ำกว่าห้าหัว
ผมตาฝาดปะวะ ไม่หรอกมั้ง ผมว่าไนท์ชัวร์
ไม่รอดเหมือนเดิม
เฮ้ย แล้วมันยังไม่หมดอ่ะ
สิบเอ็มต้องมีตานี้
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
ห้าถึงหกหัว
อุ้ย
เอาแกไม่ลงไง ลั่นจัด
โอ้ ย ดีนะมันยังล้มอ่ะ ดูดิ แม่งล้มพอดี โหถ้าเมื่อกี้ปืนไม่ล้มมันลุกไปโอ้โหยาวอีก โอ้ยกระสุนไม่มี
A few moments later.
ที่สุดของ MPX GSUS G S U S ไอ้เหี้ย มันให้หมดอ่ะ การมันให้หมดเลยว่ะ MPX อ่ะ บอกแล้ว คุณดูไม่เชื่อนะ เมตา MPX เว้ย
ทิ้งไหนเพื่อนโดเท่าไหร่ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ลั่นทุ่ง
วู้ฮู้ วู้ฮู้ แล้วคือเกาะผมไม่ลดเลยทุกคน โอ้โห
ระวังนะแก
นี่คือหมวกกูเองใช่ไหม เชี่ยเอ้ยไหนเยอะเกินทุกคน ใช่ปะอันนี้ไหน
หวานเจี๊ยบ
อันนี้ไหนผมใช่ปะ โอ้มันยังมีเสียงอยู่เลยอ่ะทุกคนครับ ไม่มันยังไม่หมดอ่ะ ทำไงดีวะเนี่ย สามนาทีโอเคเหลือสิบสี่นาทีค่อยมาเอา
แบบนี้ใครซวย
เสียงมันยังไม่หมดอ่ะมันยังมีเสียงปืนหลุดอยู่เมื่อกี้ ขอวิ่งหาเพิ่มหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยไปเก็บเพราะเราออกตรงกลางได้อยู่แล้ว
เอาสุดเลยเอาคลิป
จี ที MPX ไอ้เหี้ยเพื่อนบอกจี
สิริวาอีสานเป็นไหม
ทีเอ็ม พีเอ็กซ์ มาวิกบอก จี ที MPX ว่ะ ในสามหัวไอ้เหี้ย สี่หัวเลยแหละ ไม่ใช่แค่สามอ่ะน้อง กำเนิดราชา MPX เว้ย กำเนิดราชา MPX เว้ย พี่นี่แหละราชาหนูท่อ
จัดไปสิบล้าน
อุ้ยไอ้เหี้ยไหนไหนไหนทุกคน
เอาอีกกี่ ไนท์ เอ เอ็กซ์ เกือบหลับ เอ็ม เค หลบไปให้ MPX เดิน
โอ้มันไปแล้วอะ ไอ้ที่นี่ไนท์ เอ เอ็ก โอ้ไม่ได้ว่ะเก็บไม่ได้ว่ะทุกคน เออต้องยอมว่ะ
รีแม็กก่อนไหม
ต้องยอมว่ะแชทไอ้ตัวเนี้ย เราไม่เราน่าจะเก็บของไม่ได้ว่ะ ไม่งั้นเราก็ต้องมาสู้กับมันอะเอาไงอะ สู้เหรอ วัดเลยใช่ปะ โอเคงั้นผมทิ้งไนไอ้นี่ไว้นี่ก่อนละกัน
จะโดนมันฉกเอา เพื่อคลิปแก
มันออกไปแล้วเนี่ยมันไม่อยู่แล้ว
Don't sleep late or your eye will be swollen. Good night.
เนี่ยมันสุดตรงเนี้ย
เม็ดเดียว
เฮ้ย
มันตัวสั่นแล้ว
อ้าวไอสัตว์
หลับแน่ๆ ไม่สนิทกัสฮิตหมด ตู้ไหม สวยสวย ไม่รอด โตมาชิกูลู
โอ้อยู่ข้างบน
ออกล่า
ล้ม เรียบร้อย จบ ไอ้เหี้ย หมดแมปสักที
อาจสรามาเรกด้วย สุด ไปเอาของแดงแก
ดีที่มันเฮือกหักให้ผมได้ยิน จี จี ป่ะเพื่อน จี จี กันแล้วว่ะทุกคน
จริง
เพื่อนเราเขา จี จี กันแล้วว่ะแม่งอยู่จนถึงที่สุดอะเพื่อนกู
มาหนึ่งให้สี่มาสี่ให้แปด
เออ
หาหัวอยู่
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเซฟหรือเติมเกม Arena Breakout ราคาถูกเนี่ยผมขอแนะนำเลยนะครับ Wizard Gaming บริการเติมเกมราคาถูกนะผมเซฟสี่ช่องในเพียง หกสิบแปด บาทนะครับส่วน หก ช่องเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วยังมี Battle พง Battle Pass นะครับนะสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผมนะเติมถูกเติมไวถูกที่สุดในประเทศไทยต้อง Wizard นะครับ
เพื่อนกูจีจีกันแล้วอะ
ในแอร์เคยมียูโทเปียไหม
มีครับมี
ลั่นทุ่ง ปั้ง
เอฟ โฟร์แสนสอง
หวยตาเดียว
เออมันก็มีพลาดกันได้แม่
เรียกพ่ออะ ปั้ง
มุมมันไม่ได้เนาะบางทีอ่ะจะไปสู้ยังไง
หาเป๋าก่อนไหม
ก็ต้องมีจังหวะสู้เฮ้ยเลิกปังสักทีดิ
ปั้ง แอดเรียกผมว่าหัวยาวคุ้ม
ก็ปังอยู่นั่นแหละ
ปั้ง
โอ้ยพอแล้ว
ปั้ง
เอ็ม เค ตรงนู้นผมทิ้งเลยนะนั่นน่ะทุกคน โอเคปะ
ปัง ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปัง ปั้ง หลับ ปั้ง
โอ้ยเลิกปังสักทีเถอะ
ตาเดียวแต่แบบนี้ยิ่งกว่าคุ้ม ไก่ในไอ ปั้ง
โอ้ย
ตุ้ม
โอ้ย
ฮ่าฮ่าใครมากระวะ
ไอ้เหี้ย
ตุ้ม ปั้ง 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 ปั้ง
โอ้ยมึงปัญญาอ่อนปะเนี่ยคนดู
อย่าผลัก
โอ้ย
หงุดหงิดแทน ห้าร้อยห้าสิบห้า
กูบล็อกนะกูบล็อกนะ
เอื้อ ปั้ง
กูบล็อก
ปั้ง ปั้ง น่ารำคาญจัด
ไม่ต้องครับ
เอื้อ จะสแปมเพื่อ ปั้ง พอแล้ว บล็อกเลย อย่าปั่นครับ มันหงุดหงิด แอดดี ทำเพื่อ เอามันเลย
บล็อกไปแล้วครับ
บล็อกมันเลยครับ เอือ ปิดเสียงเอะอะ เหลือช่องไว้เก็บของแดงด้วย ทิ้งของเพื่อน
เก็บให้เพื่อนหน่อยเพื่อนอยู่เป็นเพื่อนเราขนาดนี้
ปัง ทุกคนอย่าไป อย่าทำแบบนี้
โอเคโอเคไอ้เหี้ยเพื่อนอยู่ดูกูจนถึงตอนเนี้ยทุกคนแม่งสุดว่ะเพื่อนก็สุดอ่ะเพื่อน
ดูเวลาด้วยนะแก
เพื่อนดูกูก็จนสุดอ่ะไอ้เหี้ย อาร์ บี เค ผมไม่ไปเก็บนะผมเก็บตรงนี้แล้วก็เก็บ airdrop ออกเลยเพราะว่ามันน่าเก็บไม่ไหวละของอ่ะผมรู้เลยผมเก็บไม่ไหวแล้ว
ผมพูดความจริงถ้าปั้นแรกมันไปแน่
What?
ออกทันใกล้ๆ
สัตว์ของแดงกูไอ้เหี้ย
ทำสโคปไหน เวลา
โอ้ยังไม่หมดเลย
มาไง เหลือช่องเก็บของแดงด้วย
ไม่น่าจะได้เก็บ
ยังไม่หมด
มันน่าจะเอาไปหมดแล้วแหละ
ไหนไหม
ไม่ใช่ครับ
มันยังเหลืออีก บอกว่า ยี่สิบ คนขึ้นไง ดูเวลา มาไงวะแก
ดูเหมือนว่าเขาขโมย airdrop ของคุณนี่เพื่อนบอกละ
ว่า
เพื่อนบอกดูเหมือนว่าเขาขโมย airdrop ของคุณ
หลงทาง อย่าลบ
เริ่มเครียดแล้วคนดู <laughs> ไม่รู้จะเก็บยังไงนะเนี่ย คือของมันเยอะนะครับ แบบไม่รู้จะเอาของเพื่อนไม่รู้จะเอาอะไรบ้างนะครับนะ คือของมันเยอะเวลาก็น้อยนะครับ แถมคนยังไม่หมดอีก
มอบอำนาจมาให้ผมมาแอดมินว่า
ต้องมาพะวงกับคนอีก โอ้โห ปวดหัวจัด <laughs> แถมยังต้องมาปวดหัวกับคอมเมนต์อีกนะทุกคนนะ
ควรถือปืนนะเนี่ยเอาจริงถ้าเอาให้คุ้มแต่ใครบ้างที่ไม่รู้
เวลา แกะกระสุนก็รวยแล้ว
ทันทัน ทันอยู่แล้วครับ
และประจำการ แอดกามอดนิละบอ หลงทาง จัดของได้เยอะสอนหน่อย
เฮ้ยห้านาทีเหรอ
ระวังนะแก หลงทางพอทน
โดนลูดอะดิมันหลง
เหลือไว้ให้ผมด้วยพี่
หลงทางไม่เท่าไหร่เว้ย
ดูเวลาด้วย
ส่วนตัวผมมองว่า
มีเป๋าเก่านี้สวยเลย ปืนเราลื้อทิ้งเลย
ไม่เอา
สโคปนาย
scope เอ็ม เค ใช่ไหมเดี๋ยวกลับไปเอาให้โอเค
มันจะดักทางออกไหม แอร์ยังไม่โดนผมว่า
โอ้ดูดิ หลีกยังไม่ได้ค้นอ่ะดูดิ แต่ไม่มีเวลาแล้วผมทิ้งของตัวเองแล้วก็เอาของเพื่อนมาแล้วกันสงสารเพื่อนนะเพื่อนมันอยู่เป็นเพื่อนผมจนถึงตอนเนี้ย
ออกเลยแดงแล้วออก
เดี๋ยวไปเอา scope night ก่อน
หลงทาง
เก็บ อาร์ พี เค ต่อเนี่ยสวยๆนะยังมี เอ็ม เค มีอะไรอีก
รีด ของแน่นจัด
แต่ไม่เป็นไรนะทุกคนผมว่าเอาแค่นี้ละ
ถ้าแอร์เปิดมันจะขึ้นเตือน
ตัว เอ็ม เค นี้นี่ผมพูดถูกแล้วนะครับ คือมันถอยมาเก็บไนท์นั่นเองนะครับทุกคนนะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมก็สงสัยนะ แต่ว่าพอผมมาย้อนตัดดูเนี่ย
อ้าว เลย
เออ มันไนท์จริงนะครับ แต่ว่ามัน save ไปแล้วนะครับนะ มันใส่ save แล้ว
วิ่งวิ่งเฮือกเดียวนะทุกคน เฮือกเดียวเลยนะ เอ เค scope ดีด้วย
แอดกมอดนิละห้าร้อยห้าสิบห้า
อันนี้เหรอ scope ไหนอ่ะ
ทันไหม
ไหนอีกหัวไอ้เหี้ย มึงอยู่ทำเหี้ยเนี่ยสี่นาทีเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไหน
อ้าว
ไม่ใช่
คนดูบอกมันใช่ไหน
ไม่ใช่
scope ไหน
มาไงวะ ไนกี้
แล้วไหนอีกตัวอีกโอ้
สวยสวย ไนแตก ไน โดนตั๋ว
ไปไปหาทิ้งของเอาอีกทีหนึ่งนะครับ
บอกแล้ว สองถึงสาม นาทีสุดท้ายก็มีคน ดูเวลา อิ่มจัด
มันใกล้ทางออกอ่ะเนาะ
ไรวะเนี้ย
ทันอ่ะทันร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อย่าลืมของแดงนะแก
แต่จะรอดไหมเนี่ย ตอนออกอ่ะจะโดนดักหรือเปล่าวะ โอกาสโดนโคตรเยอะเลย
ของแดง อิ่มมากเกมนี้ แล้วไหนเอแอคด้วยฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้โหเก็บไม่หมด เก็บไม่หมด
ออกดีท็อปเซิร์ฟ
เออสงสารเพื่อนกูเก็บกระสุนให้มึงแล้วกันเพื่อน อันนี้คืออะไรอ่ะ
อย่าลืมเอแอคผมนะพี่ชาย
ลืมไปแล้วครับ
เวลาเวลา
ทันครับทันทัน
เวลา เวลาเวลา
ทันเฮ้ย ว่าวกับฟังเลยนะ
ไหนยูที่
จะบอกอยู่ว่าทันทัน
ทิ้งระเบิดไง รวยจัดห้าร้อยห้าสิบห้า กี่ล้าน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มีเจ็ดบวกบวก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่ได้ออกอย่าเพิ่ง กูโดนดักออกไหมเนี่ย
จะรั่วคนดู
ไอ้เชี่ยมีมีศพตรงนั้นด้วย
สิบล้านต้องมี
มีศพตรงนั้นด้วยอ่ะทุกคน เนี่ยดูดิ
หกล้าน
ไอ้เชี่ยศพเต็มเลย
หกล้านหก
ว้า เฮียรอดหกล้านแปดโอ้โห
ไหนเปล่า
ไอ้เหี้ย
หกเมตร ผมฟาร์มหนึ่งอาทิตย์
เช็ดแม่ กำเนิดราชา เอ็มพีเอ็กซ์
ได้คลิป
ไง โทษทีว่ะ
ตึงเปรี้ย
เอ็ม พีเอ็กซ์เอาไนท์ไปสี่หัว
สวย มันคงเดาถูก
โอ้โห